จริงหรือเปล่า ที่ใครเขาบอกว่าคนรักกัน ต้องอยู่ด้วยกันเรื่อยไป จริงแค่ไหน ว่าความเหินห่างจืดจางรักได้ แต่ฉันไม่เชื่ออย่างนั้น โอ้ความรักนั้นสวยงามปล่อยไปตามที่เชื่อใจเพื่อไว้คิดถึงคงซึ้งในความหมาย เราจะได้รู้ว่าใจของเรา รักกันมากเท่าไร
กำหนดให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เป็นลำดับเรขาคณิต โดยที่ เอ หนึ่ง เท่ากับ สอง และ เอ สาม เท่ากับ สองร้อย ถ้า เอ สอง คือค่าในข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ แล้วข้อดังกล่าวคือข้อใด โจทย์กำหนดให้ เอ หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ สอง โจทย์ต้องการหา เอ สาม เท่ากับ สองร้อย หาได้จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลัง เอ็น ลบหนึ่ง แทนค่า เอ สาม ใน เอ เอ็น ได้ อาร์ เท่ากับบวกลบสิบ จากนั้นนำค่า อาร์ ไปแทนในสูตรเดิม ดังนั้นเราจะได้ เอ สอง สองค่าคือ ยี่สิบ กับลบยี่สิบ แต่คำตอบในโจทย์คือลบยี่สิบ จึงตอบข้อหนึ่ง